สบายดีตอนเช้าทานผู้สมตอนนี้ก็ตอนเช้าเ้าเลยหกกะเจ็ดโมงตอนเช้าข้องวันที่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดปีสองพันสห้าพี่น้องนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ที่น้ำตกตาดกวางสี่ล่วงพะบางนั่นเองพี่น้องเอ๋ยก็คือเมื่อวานนี้ฝนตกแห้งแหงตกไล่พอสมควรแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ตกอีกพอดีอุ่นใจได้ข่าวว่าน้ำตาดกวางสี่หนอง นำไล่อุ่ใจกันเลยว่ามาแต่เ้าร์มื่อนา้พาทานผู้สมไปเบิ่งนำกันวานํำจะไล่สันได้พี่น้องเอ้ยปลาไล่แทะพี่น้องฝั่งแต่เสี่ยงน้ำบักแห้งพี่น้องแต่ว่าอย่างบ่มีคนเถอเพราะว่าตอนเ้าตอนนี้ห้ากับเจ็ดโมงอุญใจออกบานออกจากโรงพยาบาลมาตั้งแต่หกโมงเศร้าหกโมงไปนั่นึองมาฮอดนี่ก็พอดีเจ็ดโมง ตัดแห้งแห้งน้ําแห้งไยเพราะว่าครั้งล่าสุดที่อุ่นใจมาก็คือประมาณาเดือนแล้วเดือนแล้วนี่น้ำก็ยังบอ่อไลป่ปานได้น,น้ํานี่เมื่อวานนี้ไล่กว่านี้เพิ่นว่าตอนสว่งแรงๆเมื่อวานนี้ไล่ไปสันตอนนี้ยักแห้งลงไดนหนึ่งแล้วแต่กระทือว่าล่พี่น้องอแห้งขนาดไปยืนอยู่กลางขั้วนี่เปียกเลยล่ะนี่ แต่วว่าฟ้าอย่างมืดมืดอยู่บนแน่ใจว่าจะตกลงมาเติมบอพบี่น้องจุดนี้เป็นจุดที่ว่าจุดสูงสุดหละนำตกตาจุดใหญ่เลยเมื่อกี้วุ่นใจว่าจะยางขึ้นมาตั้งแต่ใต้พุ่นตั้งแต่บอลสาสหลอยนำขึ้นมาแต่ว่าหมาบ่ได้เพราะว่าอยู่ถังลมพุน่นทางยางขึ้นมาน้ำท่วมมืดพี่น้องเดี๋ยวใจหลังจากเบ่งจุดนี้เราจะผ่ายางลงไป ว่าจะลงไปฮอตใส่นำท่วมฮอตจุดใดอาเถอะแห้งพี่น้องน้ำลงแหงขนาดเมื่อวานนี้เพื่อนว่าไล่ก่อนี้หลังจากฝนเสาแล้วนำกาแห้งลงแห้งลงได้หนึ่งละตอนนี้โอนเป็นไปเทิงพุณน้ำเน้าหกว่ามีฝนลงมาเตือนเน เพิ่มขึ้นยางไหวๆเลยแหะน้ำตัดของสีนี่แต่ว่าเบิงสภาพอากาศแล้วน่าจะฝน้นเติมเพราะว่าตามการแจ้งเตือนจากทางการเพึ่นก็นให้เฝ้าระวังาลายเคสลายบอนอยู่พี่น้องแล้วอยู่ตอนนี้นปัจจุบันนี้ก็มีน้ำท่วมอยู่ลายเคสอยู่ตามได้เห็นข่าวนี้ก็คืออยู่ทางาแควงสัญ,ญาบุรี อยู่ทางแควงโบแก้วก็เส้นกันแล้วอยู่ทางเมืองเวียงคำล่วงะบางากาเส้นกันพี่น้องน้าท่วมหลังจากฝนตกเมื่อวานนี้เริ่มแต่เมื่อวานนี้ตกแห้งเลยอยู่ล่วงผบางกระตกไร่สมงเส้นกันเดี๋ยวใจจะผ่ายางรอบๆเท่นี้แหละละเบ,บ,บ,บิงหลังจากนั้นจะผ่าลงไปลุมพุ่นวาจะลงไปฮอตไส้แล้ว หน้าจะผ่าขึ้นไปเถิงพุ่นเติมพี่เนาะจะมีขึ้นมีขั้นใดขึ้นไปทางหน้าทางขวามือนี่เลยขึ้นไปเถึงพุ่นละหัวตัดพุ่นว่าจะขึ้นไปได้บ่ทางขึ้นอยู่นี่เลยขอไทยบนี้ติมบัสหนึ่งก่อนก่อนจะยางลงไปลมพุ่นทางยางขึ้นมาทางหน้านี่ปกติสามารถยางผ่า,านขั้วทางหน้านี่ ท่มหมดเลยตอนนี้น้ำก็เป็น4ีแบบนี้เลยคุณเลยอาบบ่ได้น้พี่น้องเพราะว่าบอลอาบน้ำอยู่ลมพุ่นน้ำท่วมหมดแล้วน้ำปักแห้งอีกอันตรายพี่น้องตอนนี้อุณหภยางลงมาลมพี่ความจริงแล้วมาเที่ยวตัดก็ต้องได้ยางมาแต่ สั้นลมพุ่นแหลขึ้นมาแต่ว่าอันนี้สียางยูถึงที่ลงไปเพราะว่ายูถังลมพุ่นนาท่วมตันทางมัจุดทางหน้านี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าสามารถพายรุปงามๆแต่ว่าไปได้บอนี้นาท่วมได้หนึ่งไปได้อยู่โอ้นาจะมื่นบอนี้น่าจะมืนน่น,อนอพอไปได้อยู่พอดีเปียกเนาะยางลุยน้ําไปเลย โอ้คักเลยอยู่นี่พี่น้องขนาดว่าอยู่นี่ก็ยังมีละอองน้ำเนาะปิวมาใส่ยืนอยู่นี่ประมาณจักห้านาทีนี่เปียกเลยละพี่น้องใบใบนี้จะผ่ายางลงไปลมพ้่นตึมตอนนี้ยางมาบอนจุดอาหารอาหารจุดนี้ปกติแล้วการงามผอสมขวรนทวงนำแหง้ง ว่าตอนนี้น้ำลงมาแห้งเลยแต่ก็ยังไปได้เทียนนี้น้ำบทท่วมเทียนนี้ลงมาไดา้ลงมายังแห้งเลยก็คือจุดนี้สามารถาเข้ามาแบบใกล้ๆแบบนี้เลยน้ำตกแบบนี้เลยอาจจะเป็นจุดที่ว่าน้ำตกสูงแต่ก็งามถ้ากว่าน้ำแห้งหน่อหนึ่งนี้งามจุดนี้โดยเฉพาะอยู่ทางหน้านี่เป็นแบบ เป็นขั้นเป็นขั้นคือคือขั้นใดนี่แหละบนจุดทางหน้านี่ต่ว่าตอนนี้นำไล่กันเลยว่าฟวมแบบลึบไปเลยว่าเมื่อวานนี้ฝนตกแค่ตกว่าพี่น้องเห็ดนำน่องอยู่เกือบทุกบอนทุกที่เลยนำไล่นำขึ้นเลยแม่น้ำข้องก็กเริ่มเริ่มขึ้นละ แม่น้ำคลองสุ่งขึ้นเรื่อยๆปีนี้น้ำมาไวพี่น้องน้ำมาไวปีนี้โอ้น้ำแห้งเลยจุดนี้ว้าวปกติบ่อนี้ทายหูปอยู่มุมนี้นี้งามเลยเพราะว่าจะเป็นขั้นเป็นขั้นละกาดส่วงระดูแรงน้ำเป็นสีฟ้าอ่อนๆคือเป็นบลูละกูนนี่แหละประมาณนี้ เดี๋ยวจะพายางลงไปเติมยางลงไปเติมว่าจะลงไปฮอดจุดได้เพราะว่าเพื่อนว่าเคลุลมนี้น้ําท่วเมเมดประสันไปบ่ได้แต่อุ่นใจจะลองยางลงไปว่าจะไปฮอดจุดได้ที่ว่าบบสามารถผ่านะนะแต่ว่าเคตนี้ยังสามารถยางไปได้ผ่านได้คือว่าน้ําท่วมบ่อฮอดเงียบเงียบต่อนนี่นอง ไม่ของวายูไนไฮตาสของสี่ตอนนี้บอมีพ่เลยบอมีพ่เลยมีแต่อุ่นใจผู้เดียวเมาเลยพี่น้องโอ้น่าจะแมนจุดนี้เริ่มจุดนี้ไปน้ำท่วมละเพราะว่าเคสนี้ต่ำเป็นเคสลมต่ำก็เลยว่าน้ำท่วมเลยออกจากนี้ปกติแล้วสวงระดูน้ำแห้งสวงระดูน้ำเลาะน้ำน้อย จุดลอยน้ำก็เริ่มจุดนี้ลงไปทางใต้พุน่นโอ้โมุมนี้น้ำนี้ท่วมหมดเลยเกษนี้แล้วทางยางลงไปนี้ก็ท่วมละน้ำนี่กะถือว่าไปบ่ได้ละพี่น้องนอกจากว่าสิลุยน้ำไปแล้วลงไปใต้พุน่นลุมพุ่นน่าจะ น่าจะท่วมล่าอยู่เพราะว่าอยู่ใต้พื้นแห่งแห่งตำก้อนนี้ถือว่าไปต่อบ่ได้ล่ะพี่น้องไปต่อบ่ได้แล้วเดี๋ยววันจ่ายจะยางอ้อมไปอีกทางไปเบิ่งอยู่ใต้ท่นว่าจะเข้าใดบ่บอจุดที่ว่าคนนิยมไปอาพน้ำโดดน้ำเนาะเดี๋ยวจะผ่ายางอ้อมลงไปเติมฝั่งเสียงน้ำเนี่ยก็ กองสนันเลยพี่น้องได้ยินเสียงบ้าแข่งแขงเดี๋ยววันจะจะพายางอ้อมไปเบึงอยู่ลุมพุ่นตืมน้อยหนึ่งพี่น้องตอนนี้เอามายู่จุดทีว่าทางหน้าพุ่นแมนบอลที่นักท่องเที่ยวนิยมมาลอยน้ำกันทีว่าเข้าไปพ่ได้เลยท่วมมดสมพลนะพี่น้องเพิน์บอให้พานทางนี้ทีว่าน้ำท่วมมดเลยเมื่อวานนี้อาจจะไล่กนนีราคาเข้าไปกะ น่าจะเป็นอันตรายพี่น้องบาดนำหมาแห้งบ่เดียวพุ่นอยู่ทางหน้าพุ่นเป็นสะลอยน้ำที่ว่าเป็นบอลลอยน้ำที่ว่านักท่องเที่ยวนิยมไปโดดกันคือว่าเขาว่าได้เนาะอ,ออกจากนอุจจะพาขึ้นไปถึงหัวตาไปพี่น้องนี่เลยคันใดขึ้นไปอยู่ถึงพุ่นไปเดอะวิวได้มาฮอตทั้งทีข้อออกกำลังกายจักหน่อยพี่น้อง ออกจากลุมนี้ขึ้นไปฮอตเถิงพุ่นกา5้าส่คันพี่น้องไปเบิ่งนํากันว่าอยู่ถึงพุ่นจะเปลี่ยนจังได้อยู่จุดนี้ท้ากว่าบบมีต้นไม้บังนี่แต่จะเห็นนำตกตาดยางสวยงามเลยล่ะแต่ว่าต้นไม้ไล่ก็เลยว่าบังวิวบังตาดเลยว้าพี่น้อง <c oughs> ออกกำลังกายตอนเศร้าๆ,ๆแบบนี้ก็ดีนึงแต่ถือว่าดี อากาศถือว่าสดเลยอากาศตอนนี้ก็มีฝนลงมายยหน่อยๆน้อยหนึ่งบน่ใจว่าได้เครื่องทางแล้วบอมาฮอดจุดนี้ได้สามลอยขั้นแล้วพี่น้องกลายเครื่องทางหน,หน้อยนึงแล้วอ้ถือว่าดีแต่ว่าทางนี้ขั้นใดดีดี เทิงว่าฝนจะตกกบ,บ่วมืน่นพี่น้องก็มีเ่าให้จับขึ้นถ้าากฐานได้ขึ้นปะไว้ก็สามารถจับเ่าขึ้นไปมาฮอดนี้ก็สามารถเบิ่งวิวลงไปน้อยน,นึงละเห็นวิวน้อยน,นึงละพี่น้องแต่ก็กายเครื่องทางละก็ยัางโบไก่ละจะฮอดถ,ถึงพุ่นไปต่อพี่น้องขึ้นไปต่อ 15นาทีผ่านไปพี่น้องกันถ้าขึ้นแท้ๆ10นาทีกาฮอดละฮอดแล้วถึงพี่ยังมีมอกอยู่ตอนเศร้าแบบนี้พอดีฮอด5 4ขั้คันมาฮอดจุดนี้ก็ถือว่าอยู่ถึงหัวตาลละแล้วก็มีเหอนต้นไม้เป็นคาเฟ่สามารถขึ้นไปเบ่งวิวได้ทางไปน้ำออกบอ่อไปถ้ำที่ว่าปิดเลยไปบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยววจน่าจะผ่าขึ้นไปถึงเหือนต้นไม้พี่น้องนี่เลยขึ้นมาฮอตถึงพี่แล้ว The v i ิวเป็นคาเฟ่ยอยู่ถึงต้นไม้สูงเลยพี่น้องอ่าสามารถเบิ่งวิวลงไปลมพุ่นยางสวยงามแต่ว่าตอนนี้มีฝนลงแบบปล่อยๆแล้วก็มีมอกอยู่ทางหน้าพุ่นอาจจะเบิ่งไปบบเห็นไก่ไปได้พี่น้องแต่ก็สวยงาม บ่เห็นน้ำตกเนาะอยู่จุดนี้บ่เห็นน้ำตก <All right. S 1> ทานคาเฟ่ยังบัทันเปิดอย่างเศร้าายพี่น้องเพิ่นเปิดประมาณแปดโมงแปดโมงเคิรนี่บ่เดี๋ยวนใจจะพาไปเบิ่งทางหน้าพุ่นอีกจุดหนึ่งเป็นวิวพอยต์อีกจุดหนึ่งอยู่นี่เพิ่นก็มีซิปไลเนาะสามารถขี่สลิงหากทานได้ขึ้นมาแล้วบัดลงนี่เบยักยางลงแต่สามารถ คีสลิงลงไปเนาะเป็นซิบลายลงไปลุ่มพุ่นเลยอามุมนี้น่าจะเป็นมุมที่ดีที่สุดละวิวพี่เนะาะทำยืดอุ่นใจว่าจะผ่านยางไปถังหัวตาบไนว่า้ํำท่วมต่างทางมดพี่เนอะไปบ่ได้ก็ืที่วาวผ่านามาเบิงได้สุดๆก็อยู่จุดนี้เลยพี่เนะาะการซีประมาณนี้สำหรับ น้ำตกตาดป่วงสีเมื่อนี้พี่น้องแตถือว่าน้ำลายพอสมควรอยู่จุดนี้จะพอเห็นน้ำตกตาตแต่ว่าเสี่ยงน้ำตกป้ากองสนั่นเลยพี่น้องโอเคกระสิประมาณนี้พี่น้องจังได้การือเก่านะขอใจทุกทุกท่านทุกทุกคนที่เข้ามาติดตามครับสมจังได้การย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อุนใจได้นอพี่น้องเอ้ย สำหรับวิดีโอนี้กระซิบข้อลาทานผู้ชมไปสั่นี้เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี